เปิดเอกสารลับ ดิไอคอนกรุ๊ป ระบุชัด กัน แซม และมิน มีหน้าที่อะไร ดิไอคอนกรุ๊ป เครือข่ายขายตรงออนไลน์ที่กำลังเป็นเรื่องราวกันอยู่ในตอนนี้ ยังเป็นที่จับตามองอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหลังจากที่เหล่าดาราและนักแสดงได้ออกมายืนยันตัวตน ในเรื่องของตำแหน่งของตนเองแล้วว่า เป็นเพียงพรีเซนเตอร์และเป็นพิธีกรเท่านั้น ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการเป็นผู้บริหารใดๆในบริษัท แต่ล่าสุดเพจดัง อีซ้อขยี้ข่าว อีซ้อ ได้โพสต์เอกสารของบริษัท ดิไอคอนกรุ๊ป พร้อมกับแคปชั่นว่า รายชื่อมาแล้ว 18 คนแรกที่จะได้ไปทริปฮ่องกง ขอบคุณ ดิไอคอนกรุ๊ป ที่ทำให้พวกเรามีวันนี้ เพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน บอกสคริปต์ก็ไม่รอดนะจ๊ะ โดยเอกสารนี้ได้มีรายชื่อของสมาชิก ดิไอคอนกรุ๊ป ที่จะไปร่วมทริปฮ่องกง พร้อมกับเผยถึงสถานะของแต่ละคน โดยจุดโฟกัสอยู่ที่ 4 รายชื่อแรก อันได้แก่ 1. วรัตพล วรัตวรกุล กรรมการบริษัท 2. นายกัน กันตถาวร นักแสดงและผู้ชักชวนลงทุน 2. นางสาวพีชยา วัฒนามนตรี นักแสดงและผู้ชักชวนลงทุน 4. นายยุรนันท์ ภมรมนตรี นักแสดงและผู้ชักชวนลงทุน อย่างไรก็ตาม ทั้งแซมยุรนันท์ นักแสดงชายชื่อดัง อายุ 61 ปี กัน กันตถาวร และมินพีชยา ต่างก็ได้เข้าพบพนักงานสอบสวน กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค เพื่อให้ข้อมูลและให้รายละเอียดต่างๆ กรณีที่มีการร่วมงานกับบริษัท ดิไอคอนกรุ๊ป ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ